สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้จะเดินทางผ่าน จากอำเภอรัตนวาปีไปอำเภอปากคาดและก็ เข้าสู่อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับผ่าน3อำเภอเลยนะครับวันนี้เริ่มที่อำเภอรัตนวาปี เดินทางตามทางหลวงหมายเลข212เหมือนเดิมนะครับสายหนองคายอุบลราชธานี หรือว่าถนนสายพญานาคนะครับทางสายพญานาค เป็นทางเส้นทางที่ผู้คนสัญจรเดินทางผ่านมาผ่านไปนะครับช่วงมีพญานาคบั้งไฟพญานาค ช่วงออกพรรษาก็จะมีคนเยอะแยะนะครับมาชมบั้งไฟพญานาค เราเริ่มออกเดินทางจากอำเภอรัตนวาปีนะครับ จะผ่านอำเภอปากคาดก่อนนะครับเป็นอำเภอ ชายแดนติดต่อกันนะครับระหว่างจังหวัดหนองคายกับจังหวัดบึงกาฬตรงอำเภอ รัตนวาปีกับอำเภอปากคาดนะครับ อำเภอรัตนวาปีเป็น ขึ้นกับจังหวัดหนองคายส่วนอำเภอปากคาดขึ้นกับจังหวัด บึงกาฬนะครับ เราก็มาถึง บริเวณเขตพื้นที่อำเภอปากคาดแล้วนะครับ สำหรับอำเภอปากคาดก็เป็น อำเภอหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ เดิมอำเภอปากคาดก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะครับ ต่อมาก็ได้แยกออกมาจัดตั้งเป็นจังหวัดบึงกาฬตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬพ.ศ. 2554 อันมีผล ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2554 เป็นต้นไปนะครับ อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับหลังจากนี้นะครับ แล้วก็ จะพูดถึงอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับเพราะว่าเรามุ่งหน้าไปที่อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอปากคาดนะครับ ถนนจากช่วงอำเภอปากคาดนะครับทางหลวงหมายเลข212กำลังก่อสร้างนะครับกำลังขยายช่องทาง จราจรจาก2ช่องทางให้เป็น4ช่องทางนะครับเดิมก็2ช่องทางจราจรนะครับกำลังขยายออกให้เป็น4ช่องทางนะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการก่อสร้างรถ ต่างๆก็อยู่พื้นที่นะครับการเดินทางก็ยังไม่สะดวกนะครับแต่ เมื่อเสร็จประมาณ อีกไม่นานนะครับก็คงเสร็จ ก็จะเดินทาง สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าจะเป็น4ช่องทางจราจรนะครับ สำหรับอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับเมืองบึงกาฬเป็นอำเภอหนึ่ง ที่เป็นศูนย์กลางการบริหารราชการจังหวัดบึงกาฬ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง มีน้ำตก มีภูเขา เป็นอำเภอที่มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงและอีกฝั่งตรงข้าม แม่น้ำโขงจะเป็น ประเทศสปป.ลาวนะครับ ประวัติของ อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ เดิมก็มีชื่อเดิมว่าบ้านบึงกาฬ มีฐานะเป็นตำบลขึ้นกับอำเภอชัยบุรี จังหวัดนครพนม ต่อมาก็ได้มีการย้ายที่ว่าการอำเภอ ชัยบุรีมาตั้งที่บ้านบึงกาฬ คงยังมีชื่ออำเภอชัยบุรีขึ้นกับจังหวัดนครพนม จนกระทั่งปีพ.ศ. 2460 ก็ได้ถูกโอนย้ายให้ขึ้นต่อ จังหวัดหนองคาย และถูกเปลี่ยนชื่อให้เป็น บึงกาฬในปีพ.ศ. 2482 ต่อมาในปีพ.ศ. 2537 ก็ได้มีการร้องขอให้จัดตั้งเป็น จังหวัดบึงกาฬตามข้อเสนอของ นายสุเมธ พรหมพันหาว เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเสรีธรรมในขณะนั้นนะครับของจังหวัดหนองคาย โดยแยกพื้นที่อำเภอบึงกาฬอำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญอำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลงอำเภอศรีวิไลและอำเภอบุ่งคล้า ออกจากจังหวัดหนองคาย แต่กระทรวงมหาดไทยก็ยังไม่มีแผนที่จะยกฐานะอำเภอ บึงกาฬขึ้นเป็นจังหวัด เพราะการจัดตั้ง จังหวัดใหม่เป็นการเพิ่มภาระด้านงบประมาณ อีกทั้งยังเป็นการ เพิ่มกำลังคน ภาครัฐ ซึ่งก็ขัดมติคณะรัฐมนตรีในสมัยนั้นนะครับช่วงนั้นก็มีการประหยัดงบประมาณนะครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 ใน การประชุมสภาผู้แทนราษฎร นายเทวฤทธิ์ นิกรเทศ สส สัดส่วนพรรคกิจสังคม ก็ได้ตั้งกระทู้ถามสดต่อนายกรัฐมนตรีเรื่องการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ และทางกระทรวงมหาดไทยเห็นด้วยนะครับตอนนั้นกำลังอยู่ในกระบวนการนำเข้าเสนอต่อที่ประชุม คณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนส่งเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎร เพื่อเสนอเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ และในวันที่ 3 สิงหาคมปีเดียวกันนะครับคือปีพ.ศ. 2553 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ เมื่อมีการจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดบึงกาฬพ.ศ. 2554 อำเภอบึงกาฬจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอเมืองบึงกาฬ โดยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ ตามความในมาตรา 3 และมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติ ดังกล่าวนะครับอันมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2554 นะครับจังหวัดบึงกาฬตั้งเป็นจังหวัดเริ่มดำเนินเป็นจังหวัด ก็คือวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2554 สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬ ทิศเหนือก็ติดกับแขวงบริคำไซสปป.ลาวติดแม่น้ำโขงนะครับ ด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอบุงคล้า ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอเซกาอำเภอศรีวิไล อำเภอพรเจริญ และอำเภอโซ่พิสัย ด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอปากคาดนะครับด้านทิศตะวันตกคือ ด้านหลังเราที่เราเดินทางผ่านมานะครับก็คือ อำเภอปากคาดนะครับ สำหรับการปกครองนะครับการแบ่งการปกครองของอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับแบ่งออกได้เป็น12ตำบล131หมู่บ้าน ก็จะมี1ตำบลบึงกาฬมี11หมู่บ้าน2ตำบลโนนสมบูรณ์มี13หมู่บ้าน3ตำบลโนนสว่างมี11หมู่บ้าน4ตำบลหอคำมี14หมู่บ้าน5ตำบลหนองเลิงมี13หมู่บ้าน6ตำบลโคกก่องมี9หมู่บ้าน7ตำบลนาสวรรค์มี9หมู่บ้าน8ตำบลไคศรีมี10หมู่บ้าน9ตำบลชัยพรมี13หมู่บ้าน10ตำบลวิสิตมี13หมู่บ้าน11ตำบลคำนาดีมี8หมู่บ้าน12ตำบลโป่งเปื่อยมี7หมู่บ้านนะครับก็คือรวมแล้ว12ตำบล131หมู่บ้าน อำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสุดของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 765 กิโลเมตร จัดขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง จังหวัดบึงกาฬพ.ศ. 2554 นะครับ อันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2554 ตามที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับ โดยแยกอำเภอบึงกาฬอำเภอเซกาอำเภอโซ่พิสัยอำเภอบุ่งค้าอำเภอบึงโขงหลงอำเภอปากคาดอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลออกจากการปกครองของจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬจัดตั้งเป็นจังหวัดลำดับที่ 76 ของประเทศไทย เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองที่สำคัญ จังหวัดแถบลุ่มแม่น้ำโขงนะครับท่องเที่ยวลุ่มแม่น้ำโขงเป็น สถานที่ท่องเที่ยวจัดเป็นท่องเที่ยวเมืองรองนะครับ การตั้งถิ่นฐานของจังหวัดบึงกาฬก็เดิมเป็นอำเภอชัยบุรีนะครับ ในเขตการปกครองของจังหวัดนครพนมตามที่ได้กล่าวมานะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณปากน้ำสงคราม ชัยบุรีเดิมชื่อเมือง ชัยสุดอุดมบุรีนะครับ อยู่ในเขตการปกครองของเมืองเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของไทยในสมัยนั้นตามแผ่นศิลาจารึกที่วัดไตรภูมิ ประวัติของเมืองชัยบุรีนะครับตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2351 หัวหน้า ชาวไทยย้อชื่อว่าท้าวม่อและนางสุนันทาก็ได้พาบุตรและบ่าวไพร่ อพยพโยกย้ายผู้คนพลเมืองจากเมือง หงสา เมืองหงสาก็ตั้งอยู่ริม แม่น้ำโขงตอนเหนือเมืองหลวงพระบาง อพยพลงมาตามแม่น้ำโขงลงมาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณปากน้ำสงคราม ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็ได้รวบรวมผู้คนมาสร้างเมืองใหม่ และตั้งชื่อว่าเมืองชัยสุดอุดมบุรีนะครับขึ้นตรงต่อเมืองเวียงจันทร์ผู้เจ้าของนครเวียงจันทร์ ได้ตั้งให้ท้าวม่อเป็นพญาหงสาวดี ก็ขอเล่าประวัติของ อำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬพอแค่นี้ก่อนนะครับ จะทำคลิป เล่าต่อเรื่อง เกี่ยวกับประวัติอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬในคลิปต่อไปนะครับเกี่ยวกับอำเภอบึงกาฬนะครับ สำหรับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวมีมากมายนะครับที่จังหวัดบึงกาฬ ก็จะมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว มีน้ำตกเจ็ดสีน้ำตกตาดกินนารีน้ำตกตาดวิมานทิพย์ บึงโขงหลง ภูสิงห์ ภูทอก วัดสว่างอารมณ์หาดทรายขาวแก่งอาหง นะครับ หนองกุดทิงพวกนี้นะครับ ตาดสองฝั่งโขง นะครับก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามนะครับ และก็จะมีถ้ำพญานาคพวกนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ ผู้คนนักท่องเที่ยวบางครั้งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ค้นพบใหม่ก็มีนะครับผู้คนก็หลั่งไหลมาเที่ยว จังหวัดบึงกาฬ ก็ขอเชิญนะครับเชิญมาเที่ยวนะครับ ถนนช่วงนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬแล้วนะครับกำลัง จะขยายเป็น4ช่องทางจราจรนะครับกำลังลงมือทำนะครับ ไม่นานก็คงเสร็จ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ